คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
เอาละครับผมกราบสวีดัสสวัสดีชาวสล็อตที่ผ่านทางคุณดูกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมแอดโจกบูอีกแล้วนะครับผมวันนี้ทุนก็มาที่สองร้อยแต่ bet จะไม่น้อยเลยนะคุณผู้ชมนะเราจะมากดไปที่ bet อ่าสามสิบนะครับผมสามสิบเป็นแบบ
Okay.
auto นะครับผม auto อ่า อย่างละสิบครั้งพอดีไหมเออ ไป auto อุ้ยกดไม่ติดเอ้ากดไม่ติดเออ auto สิบครั้งไปนะผม โอ้โห bet แรกมา อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เอาแล้วว่า bet แรกก็เอาแล้วนะครับผมโหอย่างไว เอาฟันได้ไหมขอตรงขวาแล้วผมสองดาบไปโอ้โห โอ้โห โอ้โหมาอีกดาบหนึ่ง หืมหลบสวปแก๊ป โอ้ยดาบหนึ่งเพื่อนโอ้ยดาบหูยไม่ดื้อไม่สน เฮ้ย อุ้ยนี่ bet แรกเลยเนี่ยโอ้โห วันนี้โบนัสมาบ่อยจัด โอ้โหได้โล่สวย
Nope.
สวยแล้วก็ ไปเลยอีกสองคูณสองโอ้โหไปตรงเดิมนะผมโอ้โหโล่มาเสยเลย โอ้โห ขอตรงเดิมอีกรอบหนึ่งนะผมไม่เข็ดไม่หลับขอฟันสองดาบไปอีกทีหนึ่งโอ้โหหลบสวปแก๊ปไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนฝั่งขออีกฝั่งหนึ่งสองดาบมาฟันโอ้โหไม่หลบ ไม่หลบ ว้าสวยเอาไม่ตะคุบกลับด้วยเอาตรงเดิมดิครับรออะไรล่ะ ฟันโอ้โห เกิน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  เกินไปแบบเนี้ย
Nope.
ดาบหนึ่งไหมโอ้โหหลบสวปแก๊ป โอ้จบด้วยโล่นะครับผมสวยงามนะฮะ
Nope.
bet แรกก็เอาเรื่องแล้ววันนี้โอเคเอาเป็นว่าพอเลยแล้วกันทุนสองร้อยเย็ดเคกำไรมาสองพันกว่าโอ้ตายห่าแล้วท่านผู้ชม โอ้โห กดแค่ bet เดียวนะผมดูดิเออผมไปแค่ auto สิบนะครับผมเราเจอกันคลิปหน้านะผมคลิปหน้าจะเป็นสูตรหรือเทคนิคอะไรนะครับผมโอ้โหอาจจะเป็น bet เดียวจอดแบบนี้ก็ได้นะฮะเจอกันครับผมบ๊ายบายฮะ จุ๊บจุ๊บ